เกมนี้จะเป็นเกมซีรีส์ที่เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่คุณเล่น คำพูดเปรียบเปย ของเกม The Walking Dead โอเค ผมจะต้องลดเสียงเพื่อให้คนได้ยินเสียงของผมด้วยนะ ไม่งั้นเสียงของอันเนี้ยก็จะบังเสียงผมไปเลย นะ มาเล่นเลยดีกว่า episode 1วันใหม่ เราถูกจับอยู่ครับ เราถูกจับอยู่ เราถูกจับ ด้วยตำรวจคนนี้สินะ มองอะไรฮะ มองอะไรครับคุณตำรวจ หน้าผมมันเป็นโจรขนาดนั้นเลยเหรอ
Well, I reckon you didn't do it.
โอเค บอกมาว่าแน่ได้ทำอย่างนั้นหรือเปล่า เงียบ เราจะเงียบตลอดทาง <laughs> เราเป็นคนโดนจับเราจะเงียบ
Nope, definitely not.
เธอคง ไม่ปลอดภัย
I've driven a bunch of fellas down to this prison.
สินะ รู้ไหมคนที่ถูกจับมาอยู่ในคุกเนี่ย ต้องเป็นคนที่ชั่วกันทั้งนั้น และมีคนชั่วอยู่มากมายเต็มไปหมด เงียบ
But you don't talk too much, do you?
สงสัย เธอเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะสินะ โอเค มีอะไรอีกไหม เฮ้ย มองตรงหน้าต่าง
I followed your case a little bit.
รู้ไหม เคสเนี่ย ทุกครั้งที่ฉันจับคนมา จะต้องมีคนยอมรับเสมอระหว่างทาง
It's not every day a fella from Bibb County goes off and kills a state senator.
แต่ สงสัยวันนี้ฉันคงไม่ได้ หรอกและเธอฆ่าเขาทำไมบอกมาว่าเธอได้ทำจริงๆหรือเปล่า เราจะเงียบตลอดทางครับ เอ้ย เสียงวิทยุนี่
Any of that seem important?
คนนั้นเขาได้พูดกับคุณหรือ เปล่า
All of it. But that box never shuts up.
มันเป็นแค่กล่องที่ ไม่เคยหุบปาก
Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
สักทีฉันต้อง นั่งฟังเสียง เพลงมันจนฉันจะบ้าอยู่แล้ว
I got a nephew up in UGA.
แล้วรู้ไหม เธออยู่ที่นี่ มานานเท่าไหร่แล้วอะ
He's here long?
Going on my sixth year.
ประมาณ6 ปี
You meet your wife in Athens?
อ้อคง6 ปีสินะที่อยู่กับแฟนของนาย
You want to know how I see it?
รู้ไหม ฉันเห็นอะไร
Not really.
ไม่ครับ
Too bad.
นั่นก็ แย่หน่อยเพราะฉันเห็น
My car.
รถตำรวจ
You might have the right to remain silent, but it don't mean I got to be.
ที่อยู่ค่ายเดียวกันกับ ฉัน เต็มไปหมดเลยอะนะ ละบ้องละบึ้งเลยบึ้งเลยบ้องแล้วบึ้ง
Regardless, could be you just married the wrong woman.
รู้ไหมฉันคิดว่าเธอ แต่งงานผิดคนนะ อีอะไรอ่ะ หรือว่าผิดผัว อ้าวไม่ใช่ <laughs> เราเงียบทำไมเราไม่พูดแต่ตัวเอกตัวเอกเราชื่ออะไรวะ คิดก่อน จำไม่ได้นี่
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
รู้ไหม นายจะต้องหยุดกังวลกับเสียงวิทยุบ้าๆนั่นได้แล้ว เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เหอะชัดเจน
I'm driving this man once.
ตาจ้อง ตา
He was the worst one.
รู้ไหมตอนที่ฉันขับ รถมาเนี่ยมันมักจะ
He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
มีคนที่กังวลตลอดทาง ว่าจะเกิดอะไร
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
ขึ้น รู้ไหม คนส่วนใหญ่นั้น จะมีดวงตาที่ใหญ่โตและ
Just wailing back there.
เผยแพร่ความชั่วออก มาได้ตลอด
Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you sit.
เขาก็จะมักจะร้องไห้ว่าฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ปิดทำไม อ่ะ
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
รู้ไหม การที่ฉันต้อง มานั่งฟังมันยาวๆ มันเป็นเรื่องที่แย่มาก
Tell him he's got to stop.
ๆเนื่องจาก
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
มันไม่ ยอมหยุด ฉันต้องนั่งฟังแล้วก็กดไปกดไปอยู่อย่างนี้
So he stops, having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
และเขาก็ไม่ยอมหยุดพูดสัก ที และเขาก็จะแบบมา
"Mama, it's all a big mistake.
เฮ้ยดูสิมันมีเรื่องหลายๆอย่าง
It wasn't me."
เกิดขึ้นเลยแต่ฉันไม่ชอบพูดอย่างนั้นนะสิ เงียบดีกว่าครับ
Well, Blabbermouth,
ฮะ
let me tell you something.
รู้ไหมฉันอยากจะคุยพูดอะไร กับแกนะ
They caught the fucker red-handed,
รู้ไหมคนอย่าง
stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
แกเนี่ยมัน แย่มากๆเลย
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
ในการตัดมือเมีย ของเองแล้วให้มันร้องอย่างกะ
I think he actually believes it himself.
ฆาตกร รู้ไหมสิ่งที่นายทำมันเลวร้าย
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
รู้ ไหมคนที่เกิดมาเนี่ย ต้องมานั่งทนทุกข์ทรมานอยู่กับ นาย
Well, I got another good one for you.
รู้ไหม ฉันคิดนะว่าเธอน่ะ
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
คงเป็นแค่เรื่องเล็กๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้นะตี
This other time.
ติดเตียพังเละเละเลยลูกซองบินไปบินมา พังเละโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย ตายอีกแล้วตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ตายพร้อมกับตื่นมาในดง ซอมบี้โอ้ย ตื่นตื่นสิตื่นไม่ตื่นด้วย ง่าไม่ตื่นอ่ะโอ๊ยตื่นยังอ๋อตื่นแล้ว ตื่น โอ้ยเออ เออ โอ้ย เจ็บ อะไรกัน เออ มันก็ยังติดแน่นเหมือนเดิมโอ้ย ขาฉัน เจ้าขาของฉัน อะไรเฮ้ยตำรวจ ตายแล้ว
Hey!
เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจ
Hey, officer! Are you all right?
คุณยังอยู่ตรงนั้นนะคุณยัง
I'm still cuffed back here.
ปลอดภัยไหมผมยังติดอยู่ในนี้
Officer?
คุณตำรวจ
That doesn't look good.
เขาดูไม่ดีเลย
Wasn't check.
เราจะไปต้องออกไปนอกรถ
He's not moving.
เขาไม่ขยับเลย
Must have the handcuff keys on him.
ฉันคิดว่ากุญแจน่าจะอยู่กับเขากุญแจมือน่าจะอยู่กับเขา
He have his gun out.
เฮ้ยทำไมปืนมันออกไปอยู่ข้างนอกนะ ฉันคิดว่าฉันออกไปเพื่อหยิบมัน
Must have the handcuff keys on him.
โอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยเลื่อนได้นี่ว่ะ นี่เลื่อนดูเลื่อนดู เฮ้ยเหมือนเจออะไรอะ กลับมาทำไม เฮ้ยอะไร อ๋อกุญแจมือ มันดูแย่ มองข้างบน นี่ เหยียบเลยเหรอ นี่ถีบ ให้แตก แตกได้แน่ ออกไปเลยครับ ออกไปสิ ออกไปเลย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เลือดไหลเลย เจ็บ เราต้องเดินครับ เพื่อไปหาคุณตำรวจ และหยิบปืนลูกซอง มา โอเค ลูกซองอยู่ไหนนี่ไงลูกซอง โอ้ย โอเค หยิบลูกซอง ได้แล้ว ไม่มีกระสุน วาง ฉันคิดว่าฉันจะเป็นต้องตัดไอ้กุญแจมือนี้ออกไปก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงกระสุนช็อตกัน หยิบเลยครับ โอเค ดูดีนี่ ไปหา officer ก่อน officer เดินไปหาติ โอเค เราเดินไปหา officer อยู่ เฮ้ย นั่นไงกุญแจ นี่ไงกุญแจ ได้กุญแจแล้ว ไขเลยไข อุ๊ย โอ้โห เบอร์ ตกลงปากมันพอดีเลยอ่ะ มันกัดแน่ๆเลย อึบ อึบโอเค ดีมาก ไขเลยนะ จะทำหล่นอีกนะตัวเอก เรียบร้อย ต้องไขเองอีกเหรอ นี่ เรียบร้อย สบาย โอ้ชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณตำรวจ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่ ตาย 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 หยิบปืน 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 ปืน ปืน นั่นนี่หยิบปืน หยิบปืนสิ หยิบปืน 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 ใส่กระสุน ใส่กระสุน ใส่กระสุนเลย ใส่กระสุน โอ้ใส่กระสุนหล่นอีก หยิบเลย หยิบ หยิบดี หยิบ อย่าทำหล่นอีกนะโว้ย อีตัวเอก อย่าให้ผมทำแบบนี้ ยิง ยิงเลยรออะไร หัวแตกเลย หัวแตก หัวแบะเลย เละ โยนทิ้งดิครับรออะไร โอ้พระเจ้า เฮ้ย คน เฮ้ย ช่วยด้วย คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ผมเจ็บอยู่ อ้าว เขาหนีไปแล้วอะ เอาไงอะ มองเหรอ มองหาอะไรอะ ไม่มีอะไรให้มอง ให้เรามองอะไรอ่ะ เฮ้ยเลื่อนไม่ได้แล้วอุ้ย cutscene เฮ้ยซอมบี้มาเยอะเลยไปเลยตัวเอก ตัวเอกเองโอ้ย ล้มอีกนะไอตัวเอกเอ้ยไปเลยไปเลยเองอะไป อย่างดีนะมันเดินเองถ้าเราเดินเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับซอมบี้ ตรงนี้ก็มี โอ้ย อุ้ยล้มอีกแล้วโอ้ยไอตัวเอกเองล้มบ่อยจังเลยฮะเองจะตายเพราะเองล้มนี่แหละ เฮ้ยกำแพงว่ะเข้าเลยปลอดภัยแน่ๆปลอดภัยแน่ๆข้างในปลอดภัยแน่ๆเข้าไปเลยเข้าไปเข้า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 ดีมากดีมาก ดีเยี่ยมดีเยี่ยม ว่าดื่มน้ำก่อน โอ้ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มันเข้ามาไม่ได้หรอกปลอดภัยแล้วอุ้ยเฮ้ยมันพัง มันจะพัง เฮ้ยมันพัง อุ้ย มีใครยิงปืนอ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงปืนฮะ ได้ยินเสียงปืนครับ เฮ้ยได้ยินเสียงปืนว่ะ
Hello?
ฮัลโหล
Anybody?
มีใครอยู่ไหม ไม่มีหรอกเฮ้ยนี่ไงเข้าเลย ขึ้นบ้านเข้าประตู เข้าประตูเลย เข้าเลยครับฮัลโหลมีใครอยู่บ้านไหมผมจำเป็นต้องการความช่วยเหลือ โอเคเข้าเลย ปึ๊บปึ๊บ ติดอะไรอยู่นี่เรียบร้อย
Coming in.
ผมขอเข้า นะอย่ายิงโอเค
Don't shoot, okay?
ไม่มีใครยิงเองหรอกตัวเอก เข้าบ้านมาแล้วโอ้เจ็บฮัลโหล
Hello? I'm not an intruder.
ตอนนี้ผมเจ็บอยู่
One of them.
หรือในนี้จะมีพวกมันอยู่ ผู้คนน่าจะหนีออกไปหาความช่วยเหลือแล้วมั้ง เฮ้ยอาหารกินเลย กิน โอเค มันเน่าแล้ว ถ้างั้นก็ดูเลือด พระเจ้า อันนี้สมุดวาดรูป น่าจะเป็นของเด็กนะอันนี้ โอเค เฮ้ย อะไรอะ ฟังสิ
Three new messages. Message 1, left at 5:43 p.m.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message 3, left at 6:51 a.m.
ลื่น อื้อหือ โอ้ยลุกไม่ได้อีก เรียบร้อย
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
เหมือนจะเป็นข้อความของครอบครัวหนึ่งเนี่ย ครอบครัวเนี้ยฮะ ส่งมาให้ลูกแน่เลย
Daddy?
พ่อ เฮ้ย มีคนโทร เขาอยู่ไหนอะ เฮ้ย ขวดน้ำกินเลย กินน้ำ อุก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  ดีเลย อยู่ข้างบนบ้านแน่เลยอะเด็กอะ อะไรอะ กล่องเขียวๆ ดูตรงนี้สิ เฮ้ย ถือวอกกี้ทอกกี้ หยิบมา หยิบมา หยิบมาแล้ว ฮัลโหล
You need to be quiet.
คุณจำเป็นต้องเงียบเข้าไว้ แต่กลับเข้าบ้านเลย คุณคือใคร
I'm Clementine.
ฉันเคลเมนไทม์อ๋อ เด็กคนนั้นนี่คือบ้านของฉัน
This is my house.
โอ้ สวัสดีเคลเมนไทม์ฉันชื่อลี อ๋อ ตัวเอกเราชื่อลี
You're not my daddy.
อ่ะ เธอไม่ใช่พ่อฉันนี่ ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่พ่อของนาย เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
8.
8 ขวบ แล้วเธออยู่คนเดียวเหรอ
Yes.
ใช่
I don't know where anybody is.
ฉันไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ไหน
How old are you?
แล้วคุณอายุเท่าไหร่ ฉันน่ะเหรอ 37
Okay.
โอเค แก่แล้วเรา แล้วครอบครัวเธอล่ะ ครอบครัวของฉันไปเที่ยวน่ะ
They took a trip and left me with Sandra.
แล้วเขาก็ทิ้งฉันไว้กับ
They're in Savannah, I think.
เซเลน่า พวกเรา อยู่ในบ้านหลังนี้
Where the boats are.
อยู่ด้วยกัน แล้วเธออยู่ไหน
I'm outside in my treehouse.
อยู่ข้างนอกบ้าน อยู่ที่บ้านต้นไม้อ่ะ
They can't get in.
และฉันสามารถออกไปได้ ดูดีนี่ เห็นไหม
See? Can you see me?
ฉันสามารถเห็นคุณอยู่ในหน้าต่างล่ะ
I can see you through the window.
สวัสดีครับ สวัสดี อ่ะกรีดโอ้โหใครอ่ะ ใช่เซนน่าไหมกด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 เลื่อนนี่ออกไปเลยออกไป ไปไปไปอุ๊ยลื่นอีกแล้วโอ้ยตายนักล้มระดับประเทศนี่ถีบเลย ไปไป ล้มอีกแล้ว ถีบต่อยเหรอ เฮ้ยค้อนเอาค้อนมาค้อนมาหนู หนูเอาค้อนมาหนูเอาค้อนมาเอาค้อนมา เอาค้อนมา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  มันกัดเฮ้ยนี่ไงหยิบค้อนหยิบค้อนก่อนนี่เอาค้อนมา อันนี้เอาไป ทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรฮะทำอะไรทำล้มไปตั้งสองรอบฮะ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้พระเจ้า
Hi there.
สวัสดีตรงนั้นน่ะ
Did you kill it?
คุณฆ่าเขาเหรอ ต้องบอกความจริงครับ ใช่
It's okay. I think she was a monster.
ไม่เป็นไร หรอกฉันเห็นว่าเขาเป็นปีศาจ
I think so too.
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
You've been all by yourself.
นี่เธออยู่คนเดียวมาโดยตลอดเลยเหรอ
Yeah, I want my parents to come home now.
ใช่ ครอบครัวของฉันออกไปแล้วยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
I think that might be
ฉันคิดว่าเขาคงจะไม่ได้กลับมา เธอก็น่าจะรู้นี่
Oh.
โอ้
I don't know what happened.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขึ้น
I'll look after you till then.
พวกเราจะสามารถไปด้วยกันได้
What should we do now?
แล้วพวกเราควรทำอะไรตอนเนี้ย เราคว
Need to get out of this neighborhood.
รออกไปข้างนอก
It's not safe.
ก่อนที่เราไปหาที่ปลอดภัยเพราะตอนที่นี่มันไม่
Less likely to be seen.
My parents might come home.
ปลอดภัย แต่ครอบครัวฉันจะกลับ มา
Won't go far.
เขาคงไม่กลับมาหรอกเพราะมันไกลจากที่นี่ มาก
Come back here with others.
เราควรออกไปกับคนอื่น ก่อน
That sounds good.
นั่นก็ดูดีนี่
Hide in my treehouse until then.
พวกเราสามารถไปแอบในบ้านต้นไม้ของเราได้นะ
Be a tough climb up this ledge.
ฉันคิดว่าฉันคงปีนไม่ได้นะ
It's a good idea.
แต่ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดี
Let's go.
ไปกันเถอะ
Stay close to me.
อยู่ใกล้ๆฉันล่ะ เราไปอยู่บนบ้านต้นไม้ครับ อ๋อ ลงมาเลยเหรอ โอเค เดินให้เรียบร้อย
Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow
เราจำเป็น ต้องอยู่เงียบๆไว้พยายามหาคน
neighborhood.
และหาที่ที่ปลอดภัย โอเค
Okay.
พวกเรานะ พวกเราควรอยู่ใกล้ฉันนะ แล้วก็ควรออกไปให้ไกลที่สุด โอเค เราควรตามไปครับ เมื่อกี้เหมือนพากย์ผิดเสียง หนู ดีมาก เดินไปที่ประตูครับ ไปเปิดประตู เจ้าหนูหยิบอาวุธมาด้วย อาวุธตรงนั้นอะที่หนูไปจ้องอยู่หยิบมาด้วย เรียบร้อยทำไมเราไม่เอาค้อนออกมาวะเออช่างเหอะนี่เรียบร้อย เดินออกมา อุ๊ย
I found the bastard!
อะไรอ่ะเราเจอคน เฮ้ยอะไรอ่ะ
Are we going to die?
พวกเรากำลังจะตายเหรอ
No,
ไม่ พวกเราจะปลอดภัย
I'm sure we're fine.
คลีเมนไทน์จะจำได้โอ้ไม่
Stay down!
โอ้
Georgia State Patrol!
อยู่เงียบๆโอ้
Dude, he won't listen to that.
มีปืน
We're friendly.
พวกเราปลอดภัย
There's a little girl here.
แถมเรายังมีเด็กตรงนี้ด้วย นี่ เฮ้ยสองคนว่ะ เป็นตำรวจด้วยนะเนี่ย
Oh, shit, you're not one of those things.
โอ้พระเจ้า พวกเธอไม่ใช่พวก มันนี่
Neither of us are.
ใช่ พวกเราไม่ใช่
Oh, damn, you've got a little girl.
เออ เธอแถมเธอยังมีเด็กอีก
Sorry. Well,
ฉันขอโทษ เรื่องเมื่อกี้นะ
Andre sorry.
It's Officer Mitchell.
พวกเราคือ officer ฉันคือ officer มิส
My name's Sean.
สวัสดี ฉันชื่อชาน
Sean.
ชาวกรีนส์และนี่
This is
Officer Mitchell.
เอนโด ฉัน officer มิเชล
Did you see one of those things? One of them just got a right shot.
โอเค พวกเราชอบเรียกเขา พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วเธอรู้จักกับเด็กคนนี้ได้ยังไง
I just saw a girl
ฉันเห็นเขาอยู่ในบ้านคนเดียว
inside that house. Nah, it wasn't him.
นะคงไม่ใช่เขาหรอก
Oh, shit. You hurt your leg pretty bad.
โอ้พระเจ้า ขานายดูแย่นี่
Look, help us find the thing that got our buddy.
ฉันคิดว่าพวกเราสามารถช่วย ได้นะ
We'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety.
พวกเราแค่ไปที่ ฟาร์ม พ่อของ ฉันอยู่ที่นั่นนะ
You should be able to leg up too.
แล้วขาของนายก็จะดีขึ้น
Not dad.
ฉันก็คิดว่าดีเป็นอย่างนั้นแหละ
A neighbor.
นี่เพื่อนบ้าน
Her parents are out of town.
นี่ครอบครัวเขาไม่ได้อยู่ในเมืองแห่งนี้อะ สิ
Whoever you are, let's get a move on.
แล้ว
We just want
พวกเธอจะไปไหมเอออะไรอะอ๋อซอมบี้ โอ้พระเจ้า
Shit. Shit.
ไปเร็ว
Let's go! Get to my car!
ไปเข้าไปในรถ เดี๋ยวนี้
Go!
ไป ยิงเลย เฮ้ย ไม่ควรยิง เดี๋ยวซอมบี้มาเยอะกว่าเดิม ตัวเดียวพอ ขับรถชนเอา ไป นี่เข้ารถ ขับชนเลยพี่ ขับชนเลยพี่ ชน ชน ชนเลย ไม่ชนเหรอ โอเค กลับมาแล้วแงปุ๊บ บน loading อยู่ โอเค เราปลอดภัยแล้วเคมเอ้ยเจ้าหนู เราปลอดภัยแล้ว เรียกว่าเจ้าหนูเคลมแล้วกัน เรียกว่าเจ้าหนูเคลม เรียบร้อย เรียบร้อยถึง แล้ว
Say hi to your dad.
เฮ้ย
Yeah.
พ่อฉันอยู่ข้างในเธอลองมาสิเออฉันไม่เป็นไรละ
Sorry, Sean. Jealous.
เธอดูแลพวกเขาด้วยล่ะ
Best.
โอเค ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลย อันนี้ ชื่อชาวอัน
Take care of you two.
officer มิกซ์มั้งหรือไม่ก็ไมซ์ เฮ้ยมีคนออกมาจากบ้าน พ่อมันปะนี่ไงโอ้พระเจ้าลูกยัง
Thank God you're okay.
ปลอดภัย
I was worried it'd be bad here, too.
ไม่เป็นไรเพื่อนเรายังปลอดภัยอยู่
Been quiet as usual the past couple of days.
รู้ไหมฉันเงียบอยู่บ้านตั้ง
Reckon down the way there's the bears
หลายวันเนี่ยฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ นาย
I ran into Andre outside.
นายเจอคนใหม่เหรอใช่พวกเราออกไปข้างนอกแล้วก็เจอพวกเขาอยู่ข้างนอก
No.
โอ้พระเจ้าจริงเหรอเนี่ย
Those things got him.
ใช่
Dad, I don't know what's going on.
ไม่เป็นไร พ่อเราสามารถ ช่วยเขาได้
I'm sorry, Sean.
ฉันขอโทษชาว
You brought a couple guests.
เฮ้ยสวัสดีพวกนายเป็นคนใหม่สินะ
We just need a little
พวกเราแค่ต้องการความช่วยเหลือแล้วพวกเราก็จะไปเราไม่อยู่นานหรอก
help. Won't stay long. Good. You're welcome to stay here, but just for the night.
ดี และยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันเธอสามารถอยู่ได้
Run a bed and breakfast.
อย่าง ปลอดภัยโอ้
So it's just you and your daughter.
แถมยังมีลูกด้วยเหรอนั่น น่ะเขาไม่ใช่ลูกเขาเขาเป็นแค่เพื่อน
Not his daughter. It was her neighbor.
บ้านโอ้สวัสดีเจ้าหนู
Do you know this man?
รู้ไหมคนนี้คือใคร
Yes.
รู้ค่ะ โอเค
Okay, then.
โอเค
Well,
ถ้างั้น
looks like you hurt your leg pretty bad there.
เข้ามาในบ้านดูสิโอ้ขานายดูแย่มากเลยอ่ะ
Yeah. It's not doing so.
มันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ขาผม
I can help you out.
ใช่พวก เราสามารถช่วยได้นี่ชานเข้าไปเอาของมาให้
Sean, run on in and check on your sister. Seat up on the porch and I'll go see what I have.
สิ แล้วพวกเราก็จะดูแลให้พวกเราสามารถทำได้นะ โอ้ยขาพังว่ะนี่ไงแผลเจ็บแน่ๆบอกเลย
Let's have a look.
งั้นฉันขอดูหน่อยละกัน
Yeah,
เออมันดูแย่
this is smooth as hell.
มากเลย
It's not too bad.
มันก็ไม่ได้แย่ขนาด
Tough guy, huh?
นั้น
What did you say your name was?
แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
It's Lee.
ผมชื่อลีครับ
Nice to meet you, Lee.
โอ้ สวัสดีลี
I'm Herschel Green.
ฉันเฮดสันกรีนส์ นี่เรียบร้อยโอ้ย
How'd this happen?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมจำไม่ ได้
I don't remember. It's crazy back
มันเกิดขึ้นเร็วมากในเมือง
It must be.
ใช่มันก็ควร เป็นอย่างนั้น
What type of danger has the girl seen?
และตอนนี้ มันก็ดูอันตรายมาก
The kind there's a lot of.
ใช่อันตรายมากๆเลย ด้วย
She had a few lonely days with
ตอนนี้เธออยู่วันนั้นฉันอยู่คนเดียวฉันก็ไป
dead.
เจอเขา
I still just can't imagine it.
แล้วเราก็น่าจะ ปลอดภัยนะ
Consider yourself lucky.
ใช่พวกเรา
House is full up with mine.
โชคดีมากที่มาเจอที่ นี่บ้านของคุณนั่นเหมือนใน
Got another displaced family of three sleeping in the barn.
ความฝันเลย พวกเราสามารถอยู่ด้วย กันได้
Daughter are welcome to rest there, but
และพวกเราสามารถอยู่ด้วยกันและ ตายกันที่นี่ได้
I didn't catch your name, darling.
นี่เจ้าหนูเจ้าหนูชื่ออะไร เคลเมนไทม์ค่ะ
Clementine.
Can't imagine what you've been through, Clementine.
เคลเมนไทม์โอ้ ยินดีต้อนรับเคลเมนไท
I'm
ม์
looking after her until we find her parents.
พวกเรา ต้องตามหา ครอบครัวของเขา
Hey, Dad. So I'm thinking,
เฮ้ยพ่อ
first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm.
ผมคิด ว่าวันพรุ่งนี้นั้นเราควรที่ จะต้องออกไป
What happened to your
ฟาร์มนะ
Maybe that's not a bad idea.
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ให้เขาไปนอนในฟาร์มเหรอ อ๋อเรานอนในฟาร์ม
It smells like
มันกลิ่นเหมือน เธอรู้สิว่ามันกลิ่นเหมือนอะไรอ่ะ
duty.
ใช่ โอเค
I missed my mom and dad.
หนู คิดถึงแม่และพ่อ
I bet.
ฉันก็คิดถึง เคลม
How far is Savannah?
แล้วที่นี่จากเซเวน่าไกลแค่ไหนเหรอ ไกลมากๆอ๋อโอเค
Oh, okay.
Part 1ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
I love you, baby.
และใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะผมจะอ่านแบบคลายเครียดนะครับผม ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้ยันจบขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับ